โอเคค่ะสำหรับวิธีการเชื่อมต่อ Bluetooth นะคะในเครื่องเสียงวิทยุแบบนี้เนาะที่มีอยู่ใน Jazz S นะคะแล้วก็ Jazz รุ่น V นะคะเดี๋ยวมะนาวพาเชื่อมต่อเนาะก็มากดที่รูปเฟืองค่ะ หมุนหาคำว่า Bluetooth นะคะ แล้วก็ มาที่คำว่า Audio ค่ะแล้วเราก็มาเปิดนะคะ Bluetooth นะคะที่เครื่องเรา เข้ามาหน้าตั้งค่านะคะ อ่า แล้วก็มาที่ Honda เอช เอฟ ที นะคะกด จับคู่ค่ะ แล้วก็สังเกตที่หน้า อ่าพอคำว่า yes มาก็กดเลย แล้วก็รอเขาทำการเชื่อมต่อนะคะ Complex นะคะก็เชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ใช้รถ Honda Jazz รุ่น S หรือรุ่น V เนาะ ที่หลงลืมนะคะวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธก็สามารถเข้ามาชมที่ คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะเปิดเพลงนะคะจากโทรศัพท์เราก็ต้องมาเลือกโหมดบลูทูธด้วยเนาะ ถ้ามีคนโทรเข้าโทรออกโทรเข้านะคะแล้วก็สามารถรับสายได้เนาะที่ปุ่มนะคะหรือถ้าเราอยากส่วนตัวแล้วก็รับสายที่โทรศัพท์เราได้เลยนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสำหรับ ลูกค้าท่านใดนะคะที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็อยากได้รถ Honda นะคะสามารถสอบถามมะนาวทางช่องทาง inbox ทางเพจได้เลยนะคะ